ครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ คือ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องหัวพรวนดินนะครับพรวนดินดายหญ้าว่าหลายๆท่านก็สงสารว่าสงสัยผมว่ามันมีหลายแบบหลายอย่าง แล้วจะเลือกใช้ยังไงให้มันตรงกับตรงกับความต้องการของงานของตัวเราเองนะครับของตัวเกษตรกรเองนะครับหลักๆวันนี้ผมอะหยิบมาให้ดูอยู่สี่ตัว นะครับสี่ตัวก่อนอ่าเดี๋ยวผมจะ แบบนี้ นะครับแบบนี้นะครับเขาเรียกใบเฉียง นะครับแบบนี้เขาเรียกใบตรงนะครับถ้าแบบนี้เขาเรียกโรตารี่ นะครับ สามตัวเนี่ยแล้ว แบบแบบอ่าแบบนี้ก็คือใบเฉียงเล็กนะครับ จะเลือกยังไงให้มันเหมาะกับงานเราผมกำลังจะบอกถ้าท่านลูกค้าที่เอาไปใช้ดายหญ้าเน้นดายหญ้านะครับเน้นดายหญ้าให้เลือกใบตรงนะครับให้เลือกใบตรงนะครับ แต่ถ้าท่านใดที่ต้องการกึ่งดายหญ้ากึ่งพรวนดินให้เน้นใบเฉียงนะครับถ้าท่านใดที่ต้องการจะพรวนดินล้วนๆหรือตะกุยดินล้วนๆสับดินล้วนๆให้เลือกใบโรตารี่นะครับพวกนี้จะตะกุยล้วนเจาะลึกนะครับ แล้วก็แล้วก็ ดูงานของเราแล้วก็เลือกให้เหมาะสมแล้วก็บางท่านที่ ต้องการเอาไปใส่กับรถเข็นนะครับรถเข็นตัดหญ้านะครับรถเข็นตัดหญ้าอย่างตัวด้านนู้นนะครับตัวด้านนู้น อ่ะ กล้องลองแพนดูไป อ่าอย่างรถเข็นตัดหญ้าอย่างนั้นนะครับอย่างที่ช่างอรุณกำลังใส่ นี่ก็ใส่ข้ออ่อนอยู่นะครับ ใส่ข้ออ่อนอยู่อย่างตัวเล็กอย่างเงี้ยก็จะเหมาะกับลูกค้าที่ ต้องการน้ำหนักเบาๆนะครับเพราะตัวนี้เป็นกระบอกยี่สิบหกนะครับแล้วตัวเล็กนะครับคล่องตัวจะยกจะย้ายจะเคลื่อนที่คล่องตัวแล้วก็กระบอกยี่สิบแปดที่เป็นตัวเล็กก็กำลังจะมามีทั้งใบตรงใบเฉียงนะครับก็กำลังจะมานี่แหละครับลูกค้าเทคนิคก็คือเราให้เหมาะกับงานเรา ใบตรงเน้นการดายหญ้าใบเฉียงกึ่งดายหญ้ากึ่งพรวนดิน ส่วนใบโรตารี่เน้นตะกุยดินสับดินล้วนๆพรวนดินล้วนๆนะครับแล้วก็ท่านใดที่ต้องการแบบเคลื่อนย้ายง่ายๆตัวเล็กๆนะครับ ผู้หญิงหรือว่า คนที่มีอายุหน่อยก็ให้เลือกตัวเล็กไปส่วนคนที่ต้องการกำลังสูงๆทำงานเร็วๆรวดเร็วให้ใช้ตัวใหญ่ไปนะครับเลือกให้ถูกต้องแล้วเราจะเหมาะสมกับงานของเรานะครับเดี๋ยวผมก็จะมาลองลองดูกับท่านช่างอรุณนะครับมาใส่กับเครื่องตัดหญ้าสี่สามศูนย์ให้ดูนะครับ อ่า ในการสะพายจะเป็นยังไงบ้าง ถ้าเป็นข้ออ่อนเนี่ย ทุกรุ่นในท้องตลาดประเทศไทยส่วนมากแล้วจะเป็น ยี่สิบหก มิลนะครับ ยี่สิบหก มิล แต่ขอให้เป็นเก้าฟันอย่างเดียว ผมการันตีลูกค้าใช้ได้แน่ นะครับ เก้าฟันเฟืองอย่างเดียวเป็นอันว่าใช้ได้แน่ ก็ ภาพโดยรวมก็ถือว่าเครื่องรุ่นนี้นะครับ แรงและก็ผนวกกับหัวพรวนดินที่ตรงรุ่นกับเขาก็ ดินแข็งๆนะครับ ดินแข็งๆก็ยังถือว่า ใช้ได้นะครับ ใช้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองให้ดู โอเค